สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้แอดมินมีกระเป๋าของโค้ชมาฝากกันเหมือนเดิมนะคะ ใบนี้ขนาดเท่าไหร่จากซ้ายมือไปขวามือจะอยู่ที่ เก้า นิ้วครึ่งค่ะ ส่วนสายเป็นรุ่นแบบสายสปอร์ต สามารถปรับได้สั้นยาวตามสรีระของผู้ใช้เลยนะคะ ฟังก์ชันการใช้งานถือว่าตอบโจทย์อีกหนึ่งรุ่นค่ะ ด้านหลังของกระเป๋ามีหนึ่งช่องเราสามารถใส่โทรศัพท์ได้ ส่วนภายในของกระเป๋ารุ่นนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่สามารถแยกใส่ด้านในไม่ปะปนกัน แถมข้อดีของกระเป๋ารุ่นนี้คือมีหนังให้เลือกหลายสีเลยนะคะ ชอบสีสันสดใส ชอบสีคลาสสิก คุณมีทางเลือก เดี๋ยวของจริงมาถึงเมื่อไหร่ เรามาชมรายละเอียดของกระเป๋าชัดๆกันอีกที คลิปนี้แอดมินนำรุ่นนี้มาบอกคุณว่ามีหลายสีใช้งานตอบโจทย์ใช้ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะ ถือว่าไม่ผิดหวังค่ะ อีกสีหนึ่งที่แอดมินอยากแนะนำก็คือรุ่นที่เป็นลายสีค่ะ สวยเหมือนกัน เป็นลายสีสีน้ำตาลยอดฮิตนะคะ ถูกใจชอบใจทักทายแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนไว้นะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ตอนของถึงไทยค่ะ